สวัสดีค่ะสาวกแข้งเทพแม้ว่าสัปดาห์นี้ศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกจะไม่มีการแข่งขันนะคะแต่ว่านักเตะแข้งเทพของเราก็ยังคงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพราะว่าพวกเขามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือยกพลไปบุกระนอง เอฟ ซี ในศึกโตโยต้าลีกคัพในวันพรุ่งนี้ค่ะ หลังประเดิมเปิดเลกไทยลีกได้ไม่สวยรุยเบนโตเฮดโค้ชชาวโปรตุเกสก็กลับมาติวเข้มลูกทีมอย่างหนักซ้อมกันทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ ก่อนหน้านี้เบนโตก็ได้พยายามวางแท็กติกสร้างความเหนียวแน่นในเกมรับซึ่งก็ถือว่าทำออกมาได้ดีผลงานที่เหลือนั่นก็คือการวางรูปแบบเกมรุกที่หลากหลายและก็ต้องจบสกอร์ให้ได้ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่เหล่าแข้งเทพต้องเร่งสร้างให้เร็วเพื่อที่จะช่วงชิงความเป็นใหญ่ในศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แซมรณชัยรังสิโยกองหน้าหมายเลขเก้าบอกว่ารูปเกมของทีมแข้งเทพเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเกมนัดแรกที่บุกไปพ่ายอาร์มี่ยูไนเต็ดเป็นบทเรียนที่ดีที่ทำให้ทีมต้องกลับมาสร้างจุดแข็งในการจบสกอร์ให้ได้ซึ่งเชื่อว่าในเกมต่อๆไปแข้งเทพจะทำผลงานได้ดีขึ้นแน่นอน
คือแบบเกมรับเราเราแน่นขึ้นครับ เพราะว่าโค้ชเขาเน้นแบบปีแล้วเราเสียประตูเยอะ คือปีนี้มาโค้ชเขาก็เน้นเกมรับพิเศษ แล้วเหมือนว่าเขาเองก็เพิ่งจะมา มาคุมครับ ก็เวลายังไม่ค่อยมี ก็คืออาทิตย์สองอาทิตย์นี้เขาจะซ้อมเกมรุกอะไรเงี้ยครับแมตช์แรกก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้ว ก็คืออย่าเพิ่งท้อแท้ครับในลีกก็ยังอีกยาวไกลครับ ก็ ช่วยกันติดตามเชียร์พวกผมเองก็พยายามฝึกซ้อม แล้วก็จะทำผลงานให้ให้ดีกว่าปีที่แล้วครับ
สำหรับศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้จะงดการแข่งขันเพื่อหลีกทางให้กับการแข่งขันศึกโตโยต้าลีกคัพรอบ หกสิบสี่ ทีมซึ่งแบงค็อกยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนรังเหย้าของระนอง เอฟ ซี ทีมจากลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนักเตะแข้งเทพต่างบอกว่าจะไม่ประมาทแม้จะเจอทีมจากดิวิชั่นสองและก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ค่ะ
ระนองก็เป็นทีมที่ดีนะครับ เป็นทีมจากใต้ที่ผมว่ามีเลือดนักสู้พอสมควรแล้วก็เราก็ทำงานเพื่อจะสู้กับทีมและอยากเข้ารอบในรอบต่อไปเหมือนกันครับ
ไม่ประมาทฮะทีมจากดิวิชั่นสองก็ตามก็เราก็เต็มที่เพื่อที่จะเก็บชัยชนะกลับมาครั้งนี้ครับระนองก็ไกลพอสมควรก็ไม่เป็นไรครับก็เชียร์อยู่ที่บ้านก็ได้ครับครับ ก็จะเอาสามแต้มกลับมาฝากครับผม
ส่งท้ายที่การคว้านักเตะเสริมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งแข้งเทพก็ได้มาเสริมแกร่งอีกหนึ่งคนนั่นก็คือไพฑูรย์นนทดีปีกซ้ายทีมชาติไทยของสโมสรเพื่อนตำรวจคนนี้นี่เองค่ะ ส่วนสาวกแข้งเทพที่อยากจะตามไปเชียร์ติดขอบสนามกีฬาจังหวัดระนองทางสโมสรก็ได้จัดรถบัสเพื่อเตรียมรับส่งให้แล้วนะคะ ใครที่ลงชื่อแล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวออกเดินทางล้อหมุนจากหน้าสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะ แม้ว่าเหล่านักเตะแข้งเทพของเราจะประเดิมศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกได้ไม่สวยนะคะแต่เราก็ยังมีลุ้นในศึกโตโยต้าลีกครับยังไงสาวกแข้งเทพคนไหนว่างก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับเหล่านักเตะแข้งเทพของเราด้วยนะคะช่วงนี้หมดเวลาของแบงค็อกแฟนคลับแล้วใหม่ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ